สวัสดีจ้า นี่ตำเหลากุ้งสดกับแซลมอนนะจ๊ะเฮ็ดหยังน่ะ
แก้คาวจักหน่อย
ทำไมต้องอาด้วย
ฮะ
ทำไมต้องอาด้วย
ลองอาก่อนเนี่ย
ได้พริกหวาน
ได้ปะ
เออเนาะ หวานเลย เอามา
บ่ ให้เอาก่อน คือปะ คือปะ พริก
คืออยู่ คือหยัง คือพริกเหรอ
พริกจัด พอดีดู
ไม่ได้ทำคลิปนาน ไม่เป็นไร
กุ้ง ครับบ่
แซ่บ ทำไมต้องปิดปากด้วย ทำไมต้องปิดปากด้วย
ยังไงแค่วอง มันมีแค่วองเลย
ถ้าเรากลัวเผ็ดก็เอาเม็ดออก เม็ดออก มันจะไม่เผ็ด
แม่นปะ ใครบอกอ้วน
พูดอยู่นี่ไง
ตักน้ำปลาแดกใส่น้ำผงนัว คลุกใส่น้ำปลาแดก เส้นงามเด้อ ซีฟู้ดมันเลย แซ่บ
มันสดเนาะ
กุ้ง
ตัวใหญ่ค่ะ
จำไว้นะ กุ้งนี่
ไม่รู้กุ้งใคร
มีกุ้งครับ คำเดียวเน้นๆ เลย กินไปกินมาเผ็ดเสียได้ป่ะเนี่ย
จี๊ดจ๊าด พริกแห้งเนาะ
ตอนนี้ มาครับ มาครับ เปิดจะซื้อแหละ
ต้มน้ำ
กินหมูทั้งน้ำตาไป
นัว นัวเผ็ด ตัวนี้เป็นเส้นเนาะ เผ็ดแปะตาย
เป็นไง
เสียใจไหม ร้องไห้เหรอ
ไม่ แต่ไม่ร้อง
เผ็ดปะคะ
สุดยอดความเผ็ด
เผ็ดจนหน้าเขียวอะ
เดี๋ยวมันแตกแล้ว
สองมือ นี่ พันบ่ได้
ไหนไป โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเปียกตัว กระเสียบ
ลองบอกไม่อร่อยสิ
กันบอกบ่แซ่บเดี๋ยวมันบ่เฮ็ดให้กินอีก กุกกุกกุก
ขออยากกินตัวนะ
กุ้งเน้นๆ
เป็นน้ำตาไหล
หอม
เจ้าคือใจสู้แท้
อ่ะ สู้ๆ พ่อเมียเฮ็ดมาแล้ว
หมดแล้ว
ฮะ
ได้หมดแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดอะไรกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊ง
อ่ะ เออกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกับอะไรนะ
สับตะไคร้
ซับตะไคร้
นะคะเป็นกำลังใจให้เพจเราด้วยชื่อเดียวกันกับ YouTube เราเลยจ้ะฝากติดตามเยอะๆนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ